แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนผู้พิทักษ์ แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ห้า ตึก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  นายนั่นเอง เดี๋ยวก่อน กล้ามาทำร้ายฉันคนนี้ แล้วคิดจะหนีไปง่ายๆงั้นหรือไง ถ้าหากว่าแกเดินออกไป ฉันจะฆ่ายายนี่ทิ้งซะ ฟุบ ดูถูกเกินไปแล้วพวกเราทุกคนต่างเคยเป็นหน่วยรบพิเศษมาก่อน จิจิจิ ฮะงองอปืนได้เลยงั้นเหรอ มันยังเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย ถ้ากล้าเข้ามา ฉันจะได้จัดการทีเดียว ปีศาจแบบนี้ใครจะไปสู้ได้ยังไงกัน เขาไปก็เหมือนฆ่าตัวตายชัดๆอย่าอย่านะขอร้อง อย่าทำอะไรฉันเลย แกห้ามมายุ่งกับเธออีก ไม่อย่างนั้น อย่านะ ตี คุณชายไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ขอบคุณนะคะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร ฉันคิดไม่ออกจริงๆว่าคุณคือใคร หรือว่าจะเป็นเพื่อนตอนประถม ไม่เป็นไรครับผมแค่จำคนผิด จำผิดงั้นเหรอ แต่สายตาของเขาไม่เหมือนกับคนที่จำผิดเลยสักนิด ยิ่งไปกว่านั้น ยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึกในสายตาคู่นั้น ลายมือของท่านเทพเป็นเทพน้อยคนไหนกัน เสี่ยงไห่ เสี่ยวเย่ ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว หนูจะไปรู้ได้ยังไง เขาเอาให้แล้วก็เดินไปเลย ถ้าไม่ใช่เพราะหนูมีจิตใจที่งดงามจดหมายฉบับนี้ หนูคงขยับทิ้งไปแล้ว ลูกรู้ไหมว่าท่านเทพนี้เป็นใคร เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่าน แต่ลูกกลับปล่อยให้เขา ปล่อยให้ลูกศิษย์ของเขาไปง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ครับผู้โสโจ อะไรดลใจให้ท่าน อะไรนะครับ อาจารย์ท่านไหนในบ้านผมนะ ว่าไงนะครับเขารักษาขาของท่านหาย ตอนนี้ผู้โอโสสวีอยากพบเขางั้นเหรอครับ ลูกไปตามหาท่านเทพกลับมาให้พ่อเดี๋ยวนี้ เขาใช้เวลาแค่สองนาทีก็รักษาคนที่ป่วยเป็นยี่สิบปีได้แล้ว และตอนนี้ผู้อาวุโสชวีที่ยิ่งใหญ่กำลังต้องการพบเขา ถ้าหาตัวเขาไม่เจอไม่ต้องกลับมา <laughs> ต่อตอนที่หกกันนะครับ คำก็ท่านเทพสองคำก็ท่านเทพสรุปแล้วใครเป็นลูกของพ่อกันแน่ เมืองใหญ่ขนาดนี้จะไปหาเจอได้ยังไงกันเล่า เห็นเหมือนแบกกระสอบมาเป็นพวกหางานทำหรือเปล่า ลองไปหาในที่ที่มีคนเยอะๆดีกว่า เรียกพี่โจเจียฉีไปหาด้วยดีกว่าให้เธอ ไปตามหาก่อนเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก น้องเซียบอกว่าเขาน่าจะทำงานอยู่ในเขตก่อสร้างแต่คนระดับนั้นไม่น่าจะ ฮัตชิว อะไรกันทำงานแค่นี้ก็เป็นหวัดแล้วเหรอน้องชาย มีคนกำลังจะสานกันกับผมอยู่ผมก็เลยจาม พูดง่ายๆก็คือมีคนกำลังเรียกชื่อผม เออ ฉันว่านายไม่ควรมาทำงานก่อสร้างเลยนะ ควรไปเป็นหมอดูมากกว่า ทำนายโชคชะตากรรมเปลี่ยนแปลงโชคชะตา มากเกินไป เส้นชีวิตจะขาดสิ้น <laughs> ช่างเถอะ ฉันไม่เข้าใจที่นายพูดหรอก แต่คืนนี้ฉันมีนัดนายกลับห้องไปก่อนเลยก็ได้นะ <laughs> อืม ออร่าดูมืดครึ้ม หวังว่าวันนี้เขาจะได้กลับมานะ ที่รักจ๋าฉันมาแล้วรอนานไหมจ๊ะ ทำไมเพิ่งมา รู้ไหมเขารอเต้าเองตั้งนาน คืนนี้ตัวเองต้องโดนลงโทษนะ จัดมาเลยจ้าขอหนักๆอืม ดวงจิตที่คุ้นเคยทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ อะไรกันเนี่ยสถานที่แบบนี้เนี่ยนะรีบไปดีกว่า อ้า ทำเรื่องอย่างว่าไม่น่าจะส่งเสียงแบบนั้นได้นะ เอ๊ะฮะ ยา ช่วยด้วย ชิบ เริ่มพิธีทำลายปีศาจ รีบพาคนไม่เกี่ยวข้องออกไป ล้อมมันไว้ครับ คนพวกนี้เป็นใครกัน หรือว่าจะเป็นเหมือนอีตานั้น เป็นพวกมีพลังพิเศษ เชื่อ อะไรกัน แย่แล้วพวกเขาไม่ใช่คู่มือของปีศาจนั่น เราต้องรีบหนีแล้ว หนีไป วิ่งไม่ออก ขาไม่ยอมขยับที่ตามที่คิดเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย ชุบตี จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ